พี่บาสอันนี้ข้ออะไร ไม่ได้ยิน
ต่อจากเมื่อกี้นะ
ไม่ได้ยินเนี่ย
อ่ะ เอาแล้วทำไงอ่ะ
อ้าวได้ยินแล้วอันนี้ได้ยินแล้ว
เอา
อ่ะ ลองทำดูมันมีถึงจุดที่ L
ทำหมดเลยเหรอพี่ เงียบกิ๊บ
ถึงจุดไหนละ
ถึงจุดที่สองครับ
จุดที่สอง
เอาเรียน ตัวอะไร ได้ฟ้าขึ้นไปข้างบน หรือขึ้นไปเลย พี่จะอ่านเองนะลูกถ้าไม่อ่านเราจะได้ไม่ต้องสั่ง ตั้งเยอะเลยเมื่อวานได้กี่คำเองแล้วแต่เขาแหละ เดี๋ยวบอกเดี๋ยวนะลูกว่าน้องได้กี่คำ เดี๋ยวชั่วโมงหนึ่งลงมานะลูกนะ พี่ก็ถ่ายอยู่ลูก ฮะ ถ่ายอยู่
ถึงจุดไหนแล้ว
เหลือสองจุดสุดท้ายพี่
อะไรนะ
เหลือสองจุดสุดท้าย
เสร็จแล้วเหรอ
ยัง
ทำต่อทำต่อ
เสร็จแล้วพี่บาส
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวมาดูเฉลย อ่ะเห็นเฉลยยัง
เห็นแล้วครับ
เป็นรูปอะไรสรุป
เป็นลูก
ได้ลากเส้นยัง
ยังไม่ได้ลากเลยพี่
เออลากด้วยลากด้วย แล้วดูซิเป็นรูปอะไร
รูปพยาบาล
อ่ะ
รูปพยาบาลพี่
รูปอะไรนะ
รูปพยาบาลครับ
อ๋อดูนะ ว่าเป็นรูปอะไรดูของพี่เป็นรูปอะไร A B C D E F G เป็นรูปกากบาทเนาะ
ใช่แล้ว
พยา
รูปเครื่องหมายบวก
เออนั่นแหละ แล้วทำไมวันนี้โปรแกรมมันค้างบ่อย
เดี๋ยวเสียงดังเกินไปแล้วพี่
สักครู่ อ่ะทีนี้มา ลงพิกัดว่าแต่ละจุดมีพิกัดไหน ในข้อต่อไป
อ้าว
เนี่ย อ่ะมาพร้อมกัน จุด B อยู่พิกัดอะไร
06 60
06หรือ60
60
60เขียนแทนด้วย B 60แบบนี้นะโอเคไหม
โอเค
ต่อไป C อยู่พิกัด ลบเท่าไหร่
-34
ลบ34ก็จะเป็นจุด C
สี่
-34แบบนี้ อ่ะไปเร็วๆนะ D เท่ากับ
-61
6 1ก็เขียนได้เป็น D -6 1เห็นไหมเวลาเขาเขียนสัญลักษณ์เขาเขียนแบบนี้นะมีตัวอักษรนำหน้าแล้วก็ตามด้วย คู่อันดับที่เป็นพิกัด จุด E มีพิกัด -5 -5 ปะ
เออ
-5 -5เนาะ
-5 -5
อ๋อไม่ใช่
-5 -6
-5 -5 -6ก็เป็น
อี -5 -6
E -5 -6ประมาณนี้
แป๊บหนึ่งนะพี่
โอเคครับ
เอาดินสอก่อน
เสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเฉลยพร้อมกัน จุด F คือ 0 -4 แบบนี้ไหม
อือฮึ
จุด G คือเท่าไหร่3 กับ
3 -7
-7 โอเค ต่อไปครับจุด F ไอ้จุด H คือ
8 -3
8 -3 ได้ H
8 -3 ได้ 5
8 -3 เนาะหมดยัง หมดแล้ว อ่ะต่อไปมาดูหน้านี้ อ่ะต่อไปมาดูหน้า160เดี๋ยวทำข้อ3นี่แหละ ข้อ3แล้วก็เรามาทำข้อ4ว่ามันแตกต่างกันยังไง อ่ะทำพร้อมกันข้อ3พิกัด B คือ
ข้อ3พิกัด อะไรนะ
2 5
พิกัด B
C คือเท่าไหร่
0 3
0
3
ไม่ใช่อ่ะถูกแล้ว0 3 D คือ
-2 1
โอเค -2 1 E สุดท้ายก็คือ อยู่บนเส้นคือเท่าไหร่-5 -2 เนาะ ประมาณนี้ ดูทุกจุดเรียงตัวกันเป็น เชิงเส้นถูกไหม ตรงนี้ ต่อไปมาดูตัวนี้ตัวนี้เรียกว่าเรียงกันเป็นเชิงเส้นไหม เป็นหรือไม่เป็น
เป็น
เป็น เพราะมันเรียงเป็นเชิงเส้นแบบนี้ แต่แค่มันเป็นเส้นแนวตั้ง เนาะเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างว่าพิกัดของเส้นพวกนี้จะเป็นยังไง เอา A B C D E ก่อน ตัวนี้ก่อน ลองเขียนมา แล้วถ่ายรูปส่งมา
อืมข้างบนมีตัวอะไรที่จะ ขายมันยาก
ซื้อ50เอา
ไม่ให้นมเหรอ ให้นมลูก
นะ
ให้นมลูกนะ
ตั้งแต่นี่เลยนะ
ตั้งแต่นะ คือฝากมา เฮียตู่เฮียตู่ให้ เปิดให้นมลูก มันก็หวานเก่งเลย เฮียตู่ ทำไงสามวัน
ต้องแบบต้อง ถ้าตอนแบบจะเกิดไงถ้ามันจริง ไม่เป็นไร
ไป
ผมถามไปไม่ได้เรียน ไม่ไหวแล้วหรอก เดี๋ยวต้องถาม
อืม อืม
เสร็จไหม
เสร็จแล้วครับ
ไหนมาดูสิ ไหนโชว์หน่อย
แป๊บหนึ่งครับ ตื้อดึง นี่
โอเค ถูกต้องตามนั้นเลย ดูความแตกต่าง ดูตัวนี้ ตั้งแต่จุด A ถึงจุด E มีค่าอะไรเหมือนกัน
มีค่า4เหมือนกัน
มีค่าของ x เหมือนกัน x ก็คือ 4 ตามที่เราบอก เนาะถ้าเกิด x มีค่าเหมือนกันแบบนี้ แสดงว่าเส้นจะต้องเป็นเส้นตรงที่ ขนานกับแกนอะไร เส้นนี้ขนานกับแกนอะไร
แกน ตั้ง แกน y
แกนตั้ง หรือว่าแกน y นั่นเอง ถ้า x มีค่าเท่ากันหมด เส้นที่ได้จะขนานกับแกน y โอเคไหม อันนี้ก็เหมือนกันอีกอันนึง ค่าที่ได้ของ x ก็เท่ากับลบ5เหมือนกันหมด แบบนี้แสดงให้เห็นว่าถ้าเป็นเส้นมันจะเป็นเส้นที่ขนานกับแกน y โอเคไหม อ่ะแล้วมาดูข้อนี้ มาดูข้อนี้ ข้อ6จุด A B C D อยู่บนเส้นตรง L1 และ L2 มาลองทำข้อ6นี้ พิกัดของ A คือเท่าไหร่
พิกัดของ A คือ 7 6
7 6พิกัดของ B คือ
2 6
2 6พิกัดของ C
-7 6
-7 6มาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้3จุดนี้มีค่าอะไรเหมือนกัน3จุดนี้มีค่าอะไรเหมือนกัน
มีค่า
ค่า y หรือ
y เหมือนกัน
6เนี่ยเหมือนกัน โอเคไหมดังนั้นถ้าเกิดเราสังเกตถ้าเกิดค่า y มีค่าเหมือนกัน ตัวนี้ จะทำให้เส้นที่ได้เส้นนี้ เนี่ยหรือเส้น L1 เนี่ย จะเป็นเส้นที่ขนานกับแกนอะไร
แกน x
ถูกต้องตัวเนี้ยจะขนาน กับแกน x โอเคไหม ต่อไป มาดู นี่ข้อ4ข้อ4เขาบอกว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไร ก็มี ค่า y เท่ากัน ทำให้ เส้น L1 ขนาน กับ แกน x ประมาณนี้ ต่อไปจุด D E จุด D จุด E คือ
-70
-7 6
-70ไม่ใช่เหรอพี่
ไม่ใช่ผิดจุด
-70
-70เนาะถูกแล้วถูกแล้ว -70 ต่อไปจุด E คือ -7 -5 มาดู เส้น R จุดของ CDE มีอะไรเหมือนกัน
แกน x เหมือนกัน
มีค่า x เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เขียนว่าอะไร มีค่า
x เท่ากัน
x เท่ากัน ทำให้ เส้น
ทำให้
L2
N
ขนาน ผิด
L 2ขนาน
แกน y โอเคเนาะ
กับ
ตรงนี้เขียนผิดนิดนึง
แกน Y
ประมาณนี้ โอเคทีนี้พี่มีคำถาม ว่า สมมติถ้าพี่มีเส้นแบบนี้ นี่แกน x นี่แกน y ตรงนี้คือ0จุดนี้ ถามว่า เส้นแกน x เนี่ย y จะมีค่าเท่าไหร่ เนี่ยเส้นเนี้ย y จะมีค่าเท่าไหร่
เท่ากับ x y มีค่าเท่ากับ x
เนี่ยเส้นสีชมพูเนี่ย y จะมีค่าเท่าไหร่
y มีค่า y เท่ากับ x
y เท่ากับ
x
0
อ่ะ
เส้นนี้ y จะเท่ากับ0เพราะอะไรสมมติพี่จุดอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ตรงนี้1ตรงนี้2ตรงนี้3ถ้าเกิดพี่มีพิกัดจุดอยู่ตรงนี้ นี่ พิกัดตรงนี้ก็คืออะไร1 0
1 0
ถูกต้องไหม พิกัดตรงนี้ก็คือ2 0แล้วตลอดทั้งเส้นนี้ค่า
2 0
y จะเป็น0หมดเลย โอเคไหมดังนั้นเส้นของ x เนี่ยคือเส้นที่ y เป็น0งงไหม
ไม่งง
ทีนี้มาดู เส้นของ y เนี่ยเส้นเนี้ยเส้นเนี้ย เส้นนี้ x จะทำไม x จะเท่ากับ
เอาศูนย์เหมือนกัน
เท่าไหร่ โอเค y จะเท่ากับ x จะเท่ากับ0เส้นสีน้ำตาลเนี้ย เนาะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ถ้าเกิดพี่ถามว่า แกน y x เป็นอะไรต้องตอบได้ว่า x เป็น
ศูนย์
แกน x y เป็นอะไร
ศูนย์
ต้องตะโกนเหรอ <laughs> อ่ะมาดู ข้อนี้ ข้อ 9เขาบอกว่าจงหาพิกัดของทุกจุดที่ห่างจาก y 4 หน่วยและ x 2 หน่วย คืออะไรงงไหม อ่ะเดี๋ยวพี่เอาพิกัดมาก่อน
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับขอตัวเรียนก่อนนะครับ